ตายตายตาย เราว่านะ เราว่าทักษิณไม่มีบารมีก็ไม่ได้ โอ้ นายกยังไปไหว้ นายกยังไปหาทักษิณเลยอ่ะคิดดูดินายกไปหานักโทษ โอ้บ้านเรานี้เมืองไทยนี่ดีเนาะเป็นนักโทษ แต่นายกไปหานักโทษ โอ้โคตรดีเลยว่ะ เอ้ยแล้วว่าทักษิณไม่มีอำนาจก็ไม่ได้นะเนี่ยโอ้เสียเลยนะเนี่ยโอ้นายกยังไปไหว้ทักษิณเลยอ่ะนายกไปไหว้นายกตัวจริง ตายแล้วประเทศไทย นี่นายกไปไหว้นายกตัวจริง ตัวจริงคือทักษิณ ตายตาย เพี้ยนกันได้ละ นายกไปไหว้นักโทษ ไม่ใช่ นายกอนอมินี นายกไปไหว้ นักโทษ <laughs> โอ้บ้านเมืองเจริญนะโอ้ นั่งรถคันใหม่ได้ ไปไหว้นายกทักษิณไอ้ยะ ทักษิณถึงจะไปเชียงใหม่ไงนะ โอ้ดีแต่ดีว่าเนาะไอ้ทักษิณเจ้า ฉันเป็นคนเหนือฉันหู้สันดานคนเหนือดี มักใหญ่ไฟสูงอยู่แล้วมายอมไข่อยู่แล้วพิษมาหู้ว่าพิษ นี่คือคนเหนือเจ้า แต่อย่างฉันไม่ใช่ ผิดคือผิดถูกคือถูก แต่อย่างพวกแกนะมันพวก เดมาเกิดนะนะ นายก ไปไหว้นายกโอ้ ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าทักษิณจะมีอำนาจอีก ถามจริงคนที่ให้อำนาจมาเนี่ย คิดปวดใจบ้างไหมเนี่ยถามจริง คนที่ให้ทักษิณเป็นเนี่ยคนที่ให้เศรษฐาเป็นเนี่ยปวดใจไหม ฉันน่ะปวดใจนะ ฉันปวดใจนะฉันปวดใจมากเลยฉันไม่เคยนึกเลยว่าเศรษฐาจะได้เป็นเนี่ยฉันไม่เคยนึกเลย ปวดใจมาก ฉันเสียใจมากพูดตามตรงนะฉันเสียใจกับลุงตู่มากนะที่จริงลุงตู่ขอโทษนะคะ ไม่ได้พาดพิงแต่เสียใจจริงๆ พระขันบอกเสียใจมากไม่เคยคิดเลยว่าเศรษฐาจะได้เป็นไม่เคยคิดเลยพรรคเพื่อไทยจะได้เป็น เสียใจมากทุกวันนี้นั่งเสียใจอยู่เลยว่าไม่เคยคิดเลยว่าทักษิณจะได้มีอำนาจอีกครั้งนึงแต่ก็อิตรมาตรีอิรวชลบตรีนะอิตรบตรีนะขอมีอำนาจครั้งนี้นะเมษาไปแล้วก็คง องค์พ่อองค์แม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดการเถอะ บ้านเมืองเรานี้มันไม่ใช่มันไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรมมันไม่มีคุณธรรมจริงๆนะคนติดคุกไม่ติด ปวดใจมากเลย ย้อนไปอดีตนะฉันไม่เคยคิดเลยว่าพรรคเพื่อไทยจะได้นะไม่ว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ ปวดใจจริงๆ พวก ผู้ใหญ่ทั้งหลายผู้ใหญ่ทั้งหลายผู้ใหญ่ไม่เป็นผู้ใหญ่ กฎหมายไม่เป็นกฎหมายฉันปวดใจมาก เสียใจมากๆฉันไม่เคยคิดเลยว่าทักษิณจะได้เป็นอีกครั้งหนึ่ง ปวดใจ ตอนนี้นายกไปเยี่ยมนักโทษ มีไหมในโลกนี้ไม่มี ในโลกนี้ไม่มีหรอก ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่รู้คุณธรรมจริยธรรม ยิ้มละล่าเลยไปเยี่ยมทักษิณยิ้มร่า ยิ้มระรื่น ยิ้มระรื่น นี่ถีบแม่งลงเครื่องบินดีไหมวะ ปวดใจมากนะ ฉันปวดใจมากกับใครที่เอาเข้ามาเอาเศรษฐามาเป็นนายกอะฉันปวดใจมากเลย ฉันไม่เคยคิดเลย ทั้งๆที่ข้างบนน่ะมีไฟประชาธิปัตย์กับรวมไทยสร้างชาติ ไม่เคยคิดเลยว่าทักษิณจะได้มาเป็นนายกอีก เอ้ย นี่ทักษิณเป็นนายกอีกนะ ปวดใจมากๆเลย ปวดใจแทนประเทศ ถามจริงคนที่เอาเศรษฐามาเป็นกลัวไอ้พิธาเหรอ กลัวไอ้พวกสามนิ้วใช่ไหมที่เอามันเป็นอะป่านนี้ถ้าพิธาเป็นป่านนี้คง ถ้าพิธาเป็นตอนนั้นนะ ตอนเนี้ย ยุบสภาไปแล้ว เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะพิธาเนี่ย พวกนี้มันเหิมเกิมอยู่แล้วไง แต่พวกเนี้ยมันเหิมเกิมอยู่แล้ว แต่เราตอนนี้คงยากหน่อยเนาะ เขาพูดการเมืองน่ะปวดใจมาก เห็นเศรษฐาเข้าไปบ้านทักษิณแล้วปวดใจมาก ปวดใจมาก นี่หรือประเทศไทยเรา นี่หรือประเทศไทย ฝากถึงผู้ใหญ่ทั้งหลายด้วยนะคะ ที่หลังจะทำอะไรพิจารณาให้ดีนะคะ ปวดใจมาก นึกถึงเมื่อ10 ปีที่แล้ว นึกถึงร่มเกล้าคิดถึงใครต่อใคร ร่มเกล้าเสแดงบอกโอ้ ขอให้ท่านทั้งหลายนะคะ ผู้ใหญ่ทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ย ท่านพิจารณาอีกทีนะคะ ถ้าจะเอาใครเป็นนายกอีกที พิจารณาอีกทีขอร้อง ฉันเห็นเศรษฐาเข้าไปในบ้าน เข้าไปบ้านทักษิณแล้วฉันปวดใจมาก เสียใจมาก นึกไม่ถึงว่าทักษิณจะมีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง เสียใจจริงๆ จำไว้เลยนะคะ พี่น้องทั้งหลาย ถ้าใครเลือกมันอีกนะ ก็แสดงพวกท่านก็ยกประเทศให้ทักษิณไปเลย นะ ฉันเสียใจมาก โอเค พูดมากไม่ได้